ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับ เทศบาลตำบลทับมา ร่วมกับศูนย์กีฬาตำบลทับมา และกองทุนไขว่คว้าเขต นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นะครับ ได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงการ แข่งขันฟุตบอลสายสัมพันธ์นะครับ ภายในตำบล นะครับภายในตำบลนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตบอล ก็จะวนไป อาจวันนี้ ไปแข่งสนามกีฬาบ้านแหลมขามหมู่สอง หรือว่า จะไปแข่ง ถึงเวลา สายสามหกตอนบนก็ไปแข่งที่ สนามกีฬาหมู่หนึ่งบ้านขนาบ เนี่ยนะครับ ส่วนเยาวชนเด็กนักเรียนเนี่ย ก็จะแข่งที่โรงเรียนชุมชนวัดทับมานะครับครับ ฉะนั้นจะเริ่มแข่ง ครับ วันที่สิบแปด แล้วก็ถึงวันที่เก้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ โครงการนี้ครับเป็นโครงการสายสัมพันธ์ นะ ระหว่าง นักกีฬา นักกีฬาผู้นำ ในพื้นที่ แล้วก็มี เด็กและเยาวชนศึกษา นักเรียนนักศึกษานะฮะที่โรงเรียนนะครับ แข่งกันนะครับดังนั้น ก็นี่แหละครับเป็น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 โครงการที่ ความเข้มแข็ง ความสามัคคี นะครับความรวมกลุ่ม นะเพื่อสายสัมพันธ์ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นการออก การส่งเสริมการออกกำลังกาย นะการส่งเสริมการให้รู้กติกา นะฮะมารยาท นะการเล่นกีฬา แบบสากลนะฮะ งั้นก็ถือว่ามันเป็นช่วงเทศกาลที่เรา จะจัดนะ นะครับและที่ดีอย่างนึงก็คือหนึ่ง มันมีรุ่นต่อรุ่น คือเอาเด็กและเยาวชนเนี่ยนักศึกษาเนี่ย เข้ามาอยู่ในโครงการด้วย นะครับอยู่โครงการด้วยแต่จะแยกกันแข่ง นะครับแยกกันแข่งตอนนั้นถ้ามีมีสามสนามนะครับ มีสามสนามนะ ก็ช่วงนี้นะครับถึงจะฤดูฝนก็ตามนะครับแต่ว่า เรามีสถานที่ที่ที่พอจะแข่งขันกีฬาได้ได้ครบถ้วนและสมบูรณ์ได้นะครับ อันนี้แข่งเสร็จปุ๊บไปทำอะไรไหมครับ แข่งเสร็จเนี่ยทีมนักกีฬาจะเป็นคนในพื้นที่ บางทีบางครั้งแข่งเสร็จเรานั่งสัมพันธ์กัน นักกีฬาสองทีมเนี่ยนะครับจะมานั่งคุยนั่งสัมพันธ์กันคือเป็นกีฬาใน เหมือนกับรวบรวมปัญหารวบรวมอะไรที่มานั่งคุยแล้วก็มานั่งคุยให้ผู้นำได้รับทราบ เป็นการประชุมคล้ายๆกับเอากีฬามาเป็นตัวจูน นะครับเล่นก่อนออกกำลังกายก่อน แล้วเย็นก็นั่งคุยกันดื่มน้ำ อะไรกันหลังจากสรุป การแข่งขันเนี่ยนะฮะแล้วอีกทีก็ย้ายไปสนามนี้ไปหมู่นี้อีกทีก็ย้ายไปหมู่นี้มันจะวนอยู่ในตำบลนี่แหละ นะครับวนอยู่ในตำบลครับทีนี้ก็อยาก ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องชาวตำบลทับมาตำบลใกล้เคียงก็ได้นะครับตำบลใกล้เคียงก็ได้มาชมกีฬากันนะชมกีฬาตั้งแต่วันที่สิบแปด อ๋อสิบแปดที่จะเปิดที่หมู่สอง นะครับหมู่สองเป็นสนามแรก นะครับมาชมกันนะฮะเอ่อ ประเภทกีฬาก็จะมามาชมกีฬากันมาเชียร์กีฬากันอ๋อ ของหมู่ไหนมาก็เชียร์กัน นี่แหละสนุกสนาน เป็นงานแบบคล้ายๆกับว่าสร้างความเข้มแข็ง นะ แล้วก็ยิ่งใกล้จะน้ำท่วมนี้ด้วย จะได้คุยเรื่องน้ำท่วมกับพวกเราบ้าง นายก อะไรพวกนี้คุยกันไปทุกทุกสาเหตุ ได้คุยกันตรงนี้ครับอ่าฉะนั้นงานนี้ก็คือกองกองการศึกษาเนี่ยนะ รับผิดชอบโครงการนะรับผิดชอบโครงการนะฮะ ก็ ท่านใดสนใจเนาะ ประเภทกีฬาเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โดยเฉพาะ การประชาสัมพันธ์เนี่ยนะ ช่องทางประชาสัมพันธ์เรามีอยู่หลายช่องอยู่แล้วนะทางไลน์กลุ่มเทศบาลเนี่ยก็มีอยู่อยู่เยอะเลยนะครับ Facebook ของเทศบาลก็มีนะเออเนี่ยครับเยอะแยะนะฮะ ฉะนั้นก็ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ตามกลุ่มต่างๆตอนนี้สรุปไปหมดแล้วครับ นะกรรมการศูนย์กีฬาสรุปไปหมดแล้วนะครับก็ก็เรียนว่าครบถ้วนกติกา นะฮะเรื่องของจัดแบ่งทุงแบ่งทีมแบ่งสายครบนะครับนักกีฬาก็ครบ พร้อมที่จะดำเนินการ ให้พวกท่านได้ชมอย่างสนุกสนานได้เลยครับก็ครับ ก็ที่ผมได้นำเรียนและเชิญชวน ท่านนะครับเด็กและเยาวชนพี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมาเนี่ย มาเชียร์กีฬากันนะมา ดูการแข่งขันกีฬาของผู้นำสายสัมพันธ์นะครับ ที่ตำบลทับมากันนะครับ พอท่านใดยังสงสัยนะก็ติดต่อสอบถามได้นะที่กองศึกษาก็ในเวลาราชการนะ นะก็เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ เก้า สองนะครับแปด เก้า ห้า นะครับเจ็ด สาม สาม สามครับอันนี้ติดต่อได้ที่กองศึกษาในเวลาราชการครับ